จังคือกันนะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นมาแนะนำว่าเพิ่นมาเป็นองครักษ์นี่ก็เลยมาอยู่ฮอดเจ้าปู่นี่ล่ะ
ครับ
ส่วนมากจะฝันเกี่ยวกับ
งูใหญ่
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 ค่ะ งูใหญ่
อืม
ฝันเกี่ยวกับงูใหญ่แล้วก็เจ้าที่อยู่เฮือนนี่เพิ่นเป็นงู เพิ่นเป็นงูอยู่นี่
ครับ
ครับ
เจ้าที่ของยายรวยเป็นงูลางเทื่อก็เป็นงูมาลางเทื่อ ก็เป็นพญานาคอยู่ออกไปนาก็เห็นอยู่จ้ะ
ครับ
ก็มาเรื่อยๆก็เขามีแต่ลาวจ้ะเขา
โอ้เขามีแต่เหล้า
จ้ะ
ที่เลขแม่นส่วนมากลาวก็เข้าบ่อย
ลาวได้หลายกว่าใหญ่เลขใหญ่ค่ะ
อืม
เลขลาวค่ะ
อ๋อ
โอ้
เลขลาวเนี่ยเข้าบ่อย
จ้ะ
เด็กลาวเข้าไว้
เพิ่นสิมาแปลกๆดอกมาเป็นย่างบักหมี่แน่มาในใบไม้แน่จังซี่นะจ้ะ
อืม
แต่มี
มาแบบ
แสดงว่ามีเซนส์เยอะเกี่ยวเรื่องเลขเรื่องหวย
จ้ะ จ้ะ จ้ะยายรวยเป็นคนที่ฝันแล้วจำได้
อืมฝัน
จำแม่น
จ้ะจำความฝันได้ยายรวยเว้า
แม่นฝัน จำความฝันได้
จ้ะจำความฝันได้
จำแม่นด้วย
จ้ะจำแม่นตื่นขึ้นมา
จำแม่นด้วย
สิไปไสมาไสก็ซ่างก็ยังจำได้อยู่เว้าจังไดก็สิเว้าได้ถูกหมดจ้ะยาย
อืม
เหมือนความจริงเลยฝัน
รวยเป็นคนฝัน
เหมือนเราไปอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นเลยนะ
จ้ะแม่นจ้ะฝันคือเป็นความจริงเลย
ฝันเป็นจริง
จ้ะ
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม
จ้ะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ ฝันว่าก่อนสิได้พ้อองครักษ์นี่ก็ยายรวยก็ฝันว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งอะนำหายายรวย
อืม
นำหายายรวยนำหาเพิ่นก็มาบอกว่ายายรวยนี่
อืม
เป็นเมียเพิ่นตั้งแต่หลายภพหลายชาติพู้น
ครับ
จ้ะเป็นนำหายายรวยบัดยายรวยก็เลยว่า อันเฮ็ดจั่งใดล่ะมีคนนำหาบัดก็เลยไปพ้อผู้หนึ่งเพิ่นเป็นร่างทรงนะ
ครับ
เพิ่นก็เลยเว้าให้สู่ฟังว่า เป็นคนนำหาอดีตชาติแต่ยายรวยนี่เป็นพระสนมเพิ่นถือฆ่าตายในแต่ภพแต่ชาติบัดเราฮักยายรวยแหม
อืม
เราก็เลยนำหา8 ปีที่แล้วยายรวยก็แล้วไป
ครับ
บัดต่อมาอีกก็มานำหาอีก ฝันอีกนะ ฝันว่ามานำหาอีกว่าแม่เราสิเอาเมียสิมานำยายรวยนี่ไปบอกแม่เพิ่น
ครับ
ว่ายายรวยนี่เป็นเมียเรายายรวยก็บอกว่ายายรวยนี่ มีผัวมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วว่าบ่ให้เสียชีวิตเราไปบอกแม่เราแล้วก็สินำมาส่ง บัดเลขที่ออก เลขออก81ลาวแล้วก็บอกว่าเราเอาปิ่นปักผมของยายรวยแต่อดีตชาติมาให้อันนึงปิ่นเป็น8อันมีอันนึงยายรวยก็แปลงสิเลขลาวออก81จ้ะจังซี่เราสิมีของมาให้เฮาก็แปลเอาจังซี่นะ
เราบอก
ที่เข้าเลขลาวบัด ต่อมาเรื่อยๆในปีนี้แฮ่งเรามาดูบัด ก็เลยได้ไปปรึกษาจ้ะปรึกษาว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีเนาะเราก็บอกว่า
มา
เรามาอยู่นี่8 ปีแล้วในโลกมนุษย์ นี่ปีที่9ที่10นำเฮานี่เรา มาอาศัยอยู่ในเจ้าปู่ดอนเผิงเป็นองครักษ์อยู่หั่นยายรวยจังได้ตามไปคือเพิ่นสื่อกันได้นะเพิ่นเล่าให้ยายรวยฟัง
ครับ
คือยายรวยนี่ได้แต่ฝันแล้วฝันแล้วคือบ่ฮู้เรื่องก็เลยไปปรึกษากับแม่จำแล้วก็ผู้เพิ่นมีเส้นเพิ่นก็สื่อกันได้เพิ่นว่าผู้เพิ่นมีเส้นนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเคยเป็น อันบริวารของท้าวแสนคำ
ครับ
เพิ่นก็มาเกิดอยู่นี่คือกัน เพิ่นก็เลยบอกวิธีว่าสิให้ไปหาลาวจั่งใด ลาวอยาก ลาวมาอยู่นำยายรวยนี่ ในโลกมนุษย์นี่ 8 ปี บัดลาวว่าเสื้อผ้าลาวขาด เมื่อลาวขอผ้าสโลงกับแพรไหม ยายรวยก็เอาไปให้เพิ่นอยู่เจ้าปู่
อ๋อ
จ้ะ ลาวก็บอก คือว่าฝันเป็นเรื่องเป็นราว เป็น
เป็นนิทาน
เป็นนิทานเรื่องหนึ่งจ้ะ มันก็สิว่ายายรวยงมงายก็บ่แม่นเนาะ ยายรวยฝันก็เล่าสู่ฟัง มันก็มาประกอบกับโชคนำ แล้วก็มาบอกนำ มาบอกโชคแต่เฮานำนะ ก็เลยลาวก็มาอยู่นี่ ทีแรกนั่นยายรวยนั่นฝันบ่คักแฮง เพิ่นมาเอิ้น ก็สิได้ไปเจ้าปู่ เพิ่นมาเอิ้นว่าไปเลี้ยงเจ้าปู่เด้อ ยายรวยก็ไปเลี้ยงตามธรรมดาเดือน 6 ก็ยังมาบอกอีกว่าให้ไปเลี้ยง ก็เลยไปปรึกษาเพิ่น เพิ่นก็ว่าให้ยายรวยนี่ส่วนตัว ไปเลี้ยงเพิ่น เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปเลี้ยง บัดมื้อยายรวยไปเลี้ยงนั่น มีเทื่อนี้ตั้งแต่เจ้าปู่ตั้งมา เพิ่นบ่เคยพากันกินข้าวอยู่หั้นจักเทื่อ คือว่าเพิ่นเลี้ยงแล้ว เพิ่นก็สิเอาไก่เอาหยังหนีไปกินอยู่บ้านแม่จ้ำบ้านพ่อจ้ำ มีมื้อนั้นแต่งข้าวกินนำกันเลย
อยู่หม่อง
อยู่หม่องปู่จ้ำเลย เพิ่นบอกว่ามีเทื่อนี้คือว่าพี่น้องมาโฮมกันแต่อดีตชาตินั่นนะ มาโฮมกันแล้ว เพิ่นก็ใส่โชค บัดแม่จ้ำนั่นก็ฝันว่าข้าวนานี่ก็ขนมาไว้แล้ว ยังอีกนานั่นนานี่นานี่ ลาวบอกว่าโชคคือสิมาแล้ว ผู้เพิ่นพาเลี้ยง
บอกมาแล้วขนคิงลุก
เออ ขนคิงยายรวยก็ลุกคือกัน
แสดงว่าโชคจะมาที่นี่ตลอด
จ้ะ จ้า โชคสิเริ่มดีแล้ว แต่ว่ายายรวยก็บ่ฮู้ว่าจักสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็เป็นแค่แนวทางคือฝันกับ
ฝัน
จ้า ผู้หมุนอยู่บางกอก คนออกอยู่บ้านนอก จ้า ก็เลยจักสิว่าจั่งใดเนาะ
อ่ะ
คนหมุนอยู่บางกอก ผู้ฝันอยู่บ้านนอก ก็เลยนี่โค้งสุดท้ายนี่คือต่องวดจ้า ตัวนี้มาแต่เจ้าปู่ ก็ฝันมาจากเจ้าปู่อยู่นำกัน อยู่แผ่นนี้นำกัน
ครับ
จ้า
ก่อน
จากเจ้าปู่
ไปเจ้าปู่กับหลัง
จ้า
ไปเจ้าปู่นั่นล่ะ
ก่อนไปเจ้าปู่
ตอนนี้อยู่ตรงไหนเจ้าปู่เนี่ยตอนนี้เจ้าปู่อยู่ที่
คะ เจ้าปู่ดอนเพิงจ้ะ
ไปเลี้ยงมาจักมื้อแล้วคะ
ไปเลี้ยงมา เขาไปวันที่ 6
ที่ 6
ที่ 6 เลี้ยงวันที่ 6
กลับไปเลี้ยงวันที่ 6 ก็มีเลข 6668
6 ที่ผ่านมาเนาะ
แต่ว่า
จ้า
ก่อนยายรวยนี่สิไปเลี้ยงเจ้าปู่น่ะ ฝันว่าเขาสิขนเขามาหา
มาหายายรวยรถหกล้อหนึ่ง
หกล้อ
โอ้
แต่มันจุดธูปได้ 668
เออ บัดยายรวยก็ว่ามันสิมี 6 ยายรวยวาจั่งซี้
ชัวร์ 6
ยายรวยก็เลยอันนี้
ชัวร์ 6
บัดก็เลยบัดมันก็เป็น 598 เนาะ 698 ก็ได้ คือมัน 6 กับ 8 กับ 6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกันเนาะจ้ะ
ครับ
ครับ
บัดต่อมาอีกยายรวยก็บ่ทันได้ฝันอีกนะจ้ะ ก็ยังนิ่งอยู่
จ้ะ
ครับ มีโค้งสุดท้ายไหมนี่ ก็มีก็ตามบ่าวศักดิ์เนาะ
จ้า
เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
โค้งสุดท้ายก็คือบ่าวศักดิ์ลาวก็สิมา
มาตามอีก
จ้ะ มาตามยายรวย
นะครับ
แต่ยายรวยตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่จ้ะ ยังบ่ทันได้ฝันอีหยังจ้ะ
ยังนะครับ
อีกหลายมื้ออยู่เนาะ
จ้ะ อีกหลายมื้ออยู่
มี
ยายรวยก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ที่ยายรวยเฮ็ดก็ขอให้มีโชคนำยายรวยที่ยายรวยเฮ็ดมานะ ให้เจ้าปู่เพราะว่าแม่จำเราก็เว้าอยู่เราบอกว่าสิมีโชคอยู่เราฝันว่า
ครับ
ข้าวหน้านั่นก็ขนมาไว้แล้วอีก2-3หน้าสิขนมาไว้เลยข้าวโคนสมัยเก่า
อืม
ข้าวเกี่ยวแหมเกี่ยวกับเก่าเนาะ
ค่ะ
มัดเป็นโคนเป็นโคนห่วงเป็นย้วยแล้วว่ากองไว้คือว่าโศกน่ะเพิ่นกองไว้เฮาแล้วแต่ว่าเฮายังเอาบ่ทันได้
แม่น ค่ะ
คือว่า มีอันนี้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะแม่ยายจำเพิ่นเว้าให้ฟังว่ามีพระอาจารย์ทางอื่นน่ะสิมานั่งอยู่มานั่งขออันสมบัติอยู่เจ้าปู่ดอนเผิงลาวว่าลาวบ่ให้ ลาวว่าลาวสิเอาไว้ให้ลูกหลานลาว
อืม
สมบัติก็คือโชคลาภอิหยังนี่ล่ะลาวสิปล่อยออกมานะ
ครับ
เจ้าปู่ดอนเผิงนี่ลาวศักดิ์สิทธิ์แฮงนะลาวอู้กลุ่มภัยอันตรายเก่งแฮง
อืม
ครับอ๋อ
กว่าสิได้
อยู่ในหมู่บ้านนี่จ้ะ
จ้ะอยู่ในหมู่บ้านนี่จ้ะ
อืม
อยู่ท้ายบ้าน
ค่ะ
แต่เฮาต้องออกเสียงเหนือทางนี้
มีใครอยากรู้เรื่องนี้ไหมจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะบอกครับ
ใครอยากรู้ชื่อจริงของยายรวย
ครับ
ยายรวยคนศรีสะเกษแต่แฟนยายรวยมาจากกาฬสินธุ์
จ้ะ
อืม
คนที่บอกว่าเรื่องของอดีตชาติที่ เสียชีวิตมาด้วยกันนะคือบวยนะ
จ้ะ
อืม
ครับผม
ยายรวยชื่อนางสำรวย
จ้ะ
นางสำรวย
แฟนชื่อ
นายสมบัติ
พูด
สมบัติ
รวยสมบัติ
บอสัก
เออ
รวยสมบัติ
รวยสมบัติเลย
จ้ะ
ข้างยายรวย
เปอร์
แต่จ้ะ
สมบัติรวย
มาอยู่คนละหม่องแต่มาอยู่นำกัน
ข้างยายรวย
เออมาบอก
แต่อันนี้แต่อดีตศาสตร์เนาะอดีตศาสตร์อันนี้
ยายรวยรวยสมบัติ อดีตศาสตร์
พ่อบ้านของยายรวยนี่เป็นอำมาตย์ของท้าวแสนคำที่ยายรวยเล่านี่
เอาเราเลย
บ้านยายรวยนี่ก็เป็นนิทานนะ
เอา เลย
บ้านยายรวยนี่ก็เป็นสนมเอกของพระมเหสีลาว
อ๋อ
พระมเหสีลาวเนี่ยเป็นคนใจบุญสุนทานเราสิเป็นคนพายายรวยนี่ไปทำบุญนุ่งขาวห่มขาวอ่ะนะ
ครับ
บัดพอดีท้าวแสนคำนี่ว่ายายรวยนี่เป็นคนดีแล้วก็เลยขอจากเมียลาวนะขอพาจากพระมเหสีน่ะว่าให้ยายรวยนี่เป็นต้นห้อง
รวยสมบัติ
บัดอำมาตย์ของแฟนยายรวยนี่ก็เป็นอำมาตย์ก็หลงรักยายรวยอยู่คือกันแต่ว่าเราเฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าเป็นพระสนมเอกของท้าวแสนคำเนาะบัด
อืม อืม
แม่น
อืมอืม
ท้าวแสนคำแล้วก็มีเมียหลายคนนะ
อ๋อ
ในตัวนี้ยายรวยนี่ฮู้จากร่างทรง เพิ่นเว้าให้ยายรวยฟังว่าอดีตของยายรวยมาจังไดยายรวยก็เลยเล่าให้
ครับ
FC ฟังอีกทีนึงเนาะ
อืมครับ
บ้านเพิ่นก็บอกว่ายายรวยนี่ อันนี้ท้าวแสนคำมีเมียหลายคนเพิ่นก็กลั่นแกล้งยายรวยว่ายายรวยคบชู้แล้วก็เอาสร้อยสังวาลพาดจังซี่นะไปไว้ในห้องยายรวยว่ายายรวยนี่เป็นโจรลัก เขาก็ไปฟ้องท้าวแสนคำว่ายายรวยนี่ทำความผิดบ่สามารถให้เป็นพระสนมเอกได้ ต้องโบยให้ตายคันเจ้าบ่เฮ็ดจังซี่เจ้าก็สิออกจากเป็นท้าวแสนคำแล้วก็เลยต้องจำใจเอายายรวยนี่ไปขึงสองข้างจังซี่
อืม
โบย
โอ้ยบุย
ยายรวยบัด อำมาตย์ผัวอันนี้แฟนยายรวยปัจจุบันนี่แล้วเป็นอำมาตย์ท้าวแสนคำแล้วสงสารยายรวยบัด
ไปซอย
แล้วก็เลยไปกอดยายรวย
อืม
บัดก็เลยโบยตายตีนำกันมาเกิดอยู่เป็นผัวแม่กันในศาสตร์นี่
โอ้
อ๋อ
บัดนี้ ร่างทรงผู้เพิ่นฮู้เพิ่นก็เลยบอกว่าคันอยากฮู้ว่าแม่นบ่แม่นมาเปิดเบิ่งหลังพ่อบ้าน
อ๋อ
มีห้อยอยู่บ่
มาเปิดในปีนี้ห้อยเป็นหวายเป็นหวายหวายลงเนี่ย
โอ
ยายรวย้ก็เพิ่งรู้คือกัน
เพิ่งรู้แม่นบ่
ก็เพิ่งฮู้คือกันจ้ะอยู่นำกันมาเท่าใดปีเท่าใดศาสตร์
เออ อืม
กำลังฮู้คือกัน
ค่ะ
ว่า เรื่องจริงอีหลีตัวนี้ยายรวยก็เลย
อืม
อืม
ว่า เป็นเรื่องเป็นราวเป็นให้กว่าในหนัง
อดีตศาสตร์เนาะ
โอ้
แม่น อดีตศาสตร์บัดเราก็บอกว่าจั่งซี้ก็แม่จำแล้วสิถึงแห้งนั่นยายรวยก็เลยถามว่าถ้าอันท้าวแสนคำมาอยู่ในอันร่างองครักษ์นี่ องครักษ์อยู่เจ้าปู่ก็หลายองค์เราบอกว่ามีองค์เดียวที่เป็นมือขัดหลัง ก็พากันไปเบิ่งก็มือขัดหลังอีหลี
อืม มีอยู่
โอ้เป็น
อยู่เจ้าปู่
อีหลี
มีอีหลีองค์เดียว
โอ้
มือขัดหลัง
อืม
มือขัดหลัง
จะมีอยู่สามองค์
อืม
มีอยู่สามองค์องครักษ์น่ะ
มีองค์หนึ่งยืนขันหลังอีหลี
เออ ยืนขัดหลังจนแม่จำแล้วอึ้ง
เออ
ครับ
ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
อึ้งเลยว่ากำลังเห็นยายรวยก็ไปเห็นคือกัน
อืม
ครับนี่เป็น
บัดก็เลยกลับมาอยู่นำกันในศาสตร์นี่
ค่ะ
เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคนนะครับ
จ้ะ เป็นความเชื่อแม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณแม่มากที่เล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องดีๆนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลำลากันไปนะแม่เนาะ
จ้า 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 จ้า
ครับก่อนจบก็ขอให้แม่ให้พร
จ้า
FC นิดนึงครับก่อนจบครับผม
จ้า ก็เลยนี่เด้อเป็นแนวทางเด้อ FC นี่ก็ของยายรวยล่ะนี่ตัวนี้
เพื่อเป็นแนวทาง
ต่องวด
เป็นแนวทาง
นะครับงวดต่องวดครับท่านผู้ชม
ค่ะเป็นแนวทางเด้อจ้าต่องวดตัวนี้ยายรวยฝันแล้วก็มาแต่เจ้าปู่ไปเจ้าปู่แล้วก็มาฝันจ้า
ครับ
ก็ฝันดีอยู่เพิ่นขนเขามาให้รถหกล้อหนึ่ง แต่มาบ่ทันฮอดเฮือนยายรวยใด แต่ว่าเพิ่นขนมาแล้วบ้านเลขที่ยายรวยก็89แต่
8
โอ้
เพิ่นก็สิ
9
89
มุ่งหน้ามานี่ล่ะ
ตรงกัน
จ้า
68
เออ
8 9 5
6889 เพิ่นสิเอามาให้ยายรวย
อืม
แต่ว่าคันยายรวยฝันเห็นพ่อใหญ่ติดนี่คือว่ามีอะไรก็ตามมันสิติด
ติดอ่า
ติด
จ้ามันสิติด
อืม
อ๋อ
จ้า
ค่ะ
มันสิติดมาแล้วจ้าสิมีแนวติดจ้า
อืม ค่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวแม่ให้โพส
จ้า
FC หน่อยครับเพราะว่า FC รอฟัง
ละคร
พรจากยายรวยเขาจะได้รวยตามด้วยอ่ะ
อ๋อจ้า
พรอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สาธุเด้อยายรวยนี่เกิดมาชื่อว่าแฟนก็ชื่อว่าสมบัติรวยสมบัติ ผู้ใดก็เบิ่งยายรวยแล้วก็ขอให้รวยๆสมบัติคือยายรวยเด้อแล้วก็ขอพรอันใดอันประเสริฐนี่
โอ้
ขอให้แก่ FC แล้วก็ผู้มาหายายรวยในมื้อนี้วันนี้เนาะแอดมินเนาะ
ครับแอดมิ
จ้ะ
ครับผม
แอดมินก็ขอเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง
นครับ
ต่อไปกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ไผเฮ็ดไผสร้างก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อสาธุ
จ้า
สาธุ
แคล้วคลาด
สาธุ
สาธุ
ปลอดภัยจ้า
สาธุ
จ้าขอบคุณจ้า
จ้า
ขอบคุณยายมากครับผม
จ้า
ยายรวยนะครับ
จ้า